สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะ วันนี้น้องหญิงกะสีมาบอกวิธีแต่งหน้าจะได้ให้ปังวิธีน้องหญิงเองนะคะ มาชมกันค่ะทุกคน ก่อนแต่งหน้าหญิงกะสิใส่เซรั่ม boost ผิวตัวนี้นะคะ ของเซเว่นค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ของเซเว่นนะคะ249 บาทค่ะ หน้าสดคือปวกมากค่ะทุกคน ว่าจะเฮ็ดเวียกแล้วนะคะ ตื่นแล้วก็เสาซักผ้าเฮ็ดแนวกินสารพัดเฮ็ดไปเก็บหน่อไม้มาต้มมาลูบน้ำไก่ให้อีพ่อกับพ่อกัน หลังจากทาเซรั่มเสร็จนะคะทุกคน เรายิงกับใส่รองพื้น BB ตัวนี้ค่ะ ของเซเว่นเหมือนกันค่ะทุกคน ทุกอย่างที่ยิงใส่บ่ว่าจะเป็นแป้งลิปครีมทุกอย่างเป็นของเซเว่นหมดค่ะ เรามาลองพื้นกันค่ะทุกคน ใส่มือนิดหน่อยค่ะ ไม่ใส่มากนะคะ เพราะว่าแต่งเบาๆค่ะไม่แต่งหนา แต่งไปไหนเราลุ้นกันอีกทีค่ะ มองนี้เป็นปานนะคะพี่น้องอย่าขอจะพิมพ์ไปยังตีข้อนะคะมีปานอยู่ข้อเนาะค่อยๆเกลี่ยค่ะเกลี่ยเกลี่ยแต่งหน้าแบบน้อยๆบ้านๆเลยนะคะพี่น้องแต่งว่าเป็น ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องบัดนี้หน้าก็สีสว่างขึ้นมา BB นี้ไม่ต้องทาหนาค่ะพี่น้องแล้วอีกอย่างนะคะ ติดทนนานค่ะ ยิ่งใส่ประจำได้ค่ะ ของเซเว่นเนาะค่ะ249 บาท แล้วยิงกับใส่แป้งพับของคิวเพชรตัวนี้ค่ะ ซื้อยูเซเว่นที่กันค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ 79 บาท <laughs> กสิมาทาแป้งเล็กน้อยและปานกลางนะคะ พี่น้อง ทาแป้งค่ะ ทาแป้งนะคะ บ่แม่นหมอเดาดลาบ่แม่นหมอเดาดลาหมอดึงน้ำแก้มเจ้าหันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีดี แก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำว่าสิว่าร้องเพลงร้องเพลงปลอบใจเจ้าของแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำพะนะพี่น้อง นี่หน้าก็มีออร่าค่ะ ทานิดทาหน่อย โบะคอก่อนขอสิว่านะเขาข้อเหละหน้าลอยยางออกมาบ่สวยค่ะ ลงแป้งฝุ่นอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อปรับสภาพผิวหน้าค่ะ แต่อันนี้ก็49 บาทเด้พี่น้อง ทุกอย่าง49อะไรคือจะ49ขนาดนี้นะคะ สวยค่ะ อุ๊ย เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮักของเฮามาแต่ดน เธอ คือจั่งหน้าด้านหน้าทน แอบแชตแอบคอ ขอเบิ่งอิหยังกัน ต่อไปเขียนคิ้วค่ะพี่น้อง อันอย่าว่าสั่นสิเด้อค่ะแนวเขียนคิ้วเหลือส่ำนี้ละค่ะ 2 เดือนค่ะ เหลือแค่นี้ละค่ะบ่มีตลาดนัดเลยบ่ได้ซื้อแนวเขียนคิ้ว ของในเมืองก็ลืมซื้อค่ะพี่น้อง ใส่ร้านในเราคิ้วก็ได้ อุปกรณ์แต่งหน้าจะอยู่ในนี้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เราออกจักหน่อยก่อน เพื่อให้ปลายมันแหลมแล้วเขียนง่าย แต่ของหญิงหญิงอันขีดเพราะว่ามันเขียนจักหน่อยนะคะเพราะว่าคิ้วหญิงมีอยู่แล้วแล้วหญิงก็สิเอาไม้คลาปัดเล็กน้อยนะคะ แต่งหน้าใสๆ ไม่แลกอยู่ยากแลกมากอยู่ได้ ผู้ชายส่วนใหญ่ใช้ทางดาวยั่ว ใกล้แล้วค่ะพี่น้องใกล้แล้วเขียนคิ้วแล้วแล้วก็แล้วเด้ค่ะพี่น้องบ่ได้แต่งหยังหลายเด้ค่ะ เธอ คือจั่งหน้าด้านหน้าทน แอบแชตแอบคอ ขอเบิ่งอิหยังกัน ตบมือข้างเดียวสิดังดี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ นะคะ ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ เห็นบ่คะพี่น้อง สวยค่ะบัดนี้ จั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นว่าอายุ24หน้าตา15ค่ะ แต่อายุไปแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็มาปัดๆกันจักหน่อยนะคะ ค่อยๆปัดนะคะ ศีลข้อ3เคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่จะเฮ็ดให้เขาแตกค่ะ อยากขอแค่ฉันได้ฮักบ่แค่อิหยังทั้งนั้น แต่ฉันบ่ให้ฮัก แต่งหน้าบ่แล้วเป็นจักเทื่อ ศีลข้อ 3เคยท่องอยู่บ่ นั่น อันนี้ลองมาติดปากดิค่ะ สวยค่ะบัดนี้ สวยไหม มากับทายาทหนูเยอะ เราจะใช้มาสคาร่าปัดเล็กน้อยนะคะ เพื่อเติมคิ้วให้มันเข้มเล็กน้อย ให้หน้าเฮาคม เห็นไหมคะ ส่ำนี้หน้าก็มีมิติแล้วค่ะ คิ้วคือมงกุฎของหน้า มีคิ้วคือรอดค่ะ ไม่มีคิ้วคือไม่รอดค่ะ ลิปก็ใส่ของเซเว่นนะคะพี่น้อง 49 บาทอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นแนวบล็อกตาด้วยค่ะ แนวบล็อกตา ส่วนมากหญิงสิใส่โทนสีส้มแล้วก็วิงวิงวิง สีส้มแล้วก็วิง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  ปาดไปเล็กน้อยนะคะ ปาดลงไปเล็กน้อยและปานกลาง อารมณ์ดีค่ะพี่น้อง วันนี้แต่งหน้าแล้ว แต่งตัวแล้ว กินข้าวง่ายแล้ว แล้วก็สิออกไปรีโนเวทร้าน ไปจัดร้านค่ะ พรุ่งนี้เราจะเปิดร้านขายชากันแล้วนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากเหมา เหมาได้เด้อค่ะ 10 แก้ว 20 แก้ว 50 แก้ว ไปฝากทีมงานสาวน้อยได้นะคะ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด มื้อนี้แต่งหน้าไปแล้วนะคะ ข้าจะลองเต้น เสียงแอวมันลั่น เสียงมันดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา เราจะไล่ดั้งเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าดั้งเราแหนบนะคะ ไล่ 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 ไล่ดั้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปัดแก้มให้มันวิงวิงเล็กน้อยอีกนะคะ ลองเบิ่งเนาะเนาะเนาะอ้ายเนาะ ลองเบิ่งเนาะเนาะเนาะอ้ายเนาะ ลองบายเบิ่งเนาะเนาะอ้ายเนาะ บลัชออนนะคะ สีส้ม ส้ม เขาเอิ้นก็ว่า สีลูกพีชไหมอะ ส้มนูดหรือเปล่า อันนี้ก็ 39 บาทค่ะ สั่งนำลาซาด้าเอา ใส่ดีค่ะ ใส่แต่ของจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ใส่แม่ก็ได้นะ เฮาเป๊ะอยู่แล้วนะคะ ปัดพีชเสร็จ มาปัดแบบว่าสีส้มต่อค่ะ อันนี้คือสวมเลยนะคะ ปัดให้มันเป็นโทนแบบฉ่ำๆแน่นะคะ ฉ่ำมากแม่ ส่ำนี้ก็งามแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ลงจากของ ขนตาหนูยาวอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องปัดมาสคาร่าเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หน้าเรามีมิติขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ตายแล้ว น้ำตาแตกค่ะพี่น้อง นี่นั่งตาอยู่คง เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง มันก็งามตัวปะเนี่ย ปัดมาสคาร่าเล็กน้อยนะคะ แต่งหน้าง่ายๆ บ่พอ 10 นาทีค่ะพี่น้อง ว่าแต่ยังแง่ตาของกับพ่อค่ะ ว่าทำไม่สิแหละ เห็นบ่คะ หน้าเฮาก็สิมีมิติขึ้นมา นะคะ นะคะ น้องสิจัดการ จัดการ จัดการ สังหารหมู่ หรือถอยปีแต่ ให้อ้ายกับเขามีแฮงต่อ หรือสิย่างเข้าครัวหยิบมีดคมๆ มาเชือดคอ ให้สะใจแล้วตำรวจมาจับน้อง ต่อไปก็สิทาลิปนะคะ แล้วก็เซตการแต่งหน้านะคะ จากการแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็ทำผมต่อค่ะ สีลิปนะคะจะเป็นโทนส้มพีชนะคะ แต่งหน้าสไตล์ผู้สาวบ้านๆ นะคะพี่น้อง เวลาทาลิปเราต้องทำปาก ปากเราก็จะฉ่ำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็สิเฮ็ดผมนะคะ แค่ส่ำนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ